อีกหนึ่งที่ที่อยากถามพี่ดาวว่าเคยไปไหม
ค่ะ ที่ไหนอ่ะ
ภูกระดึงจังหวัดเลย
เคยไปแต่ภูเรือคุณผู้ชมภูกระดึงยังไม่เคยไปนะ
อ่า ค่ะเพราะว่าถ้าไปช่วงนี้ก็ต้องเดินขึ้นเอง
คุณผู้ชมเดี๋ยวฉันไปทุกดอยคอยข้างล่าง
<laughs> อ่ะทีนี้อาจจะไม่ต้องคอยข้างล่างแล้วก็ได้เพราะอะไรเวลาพูดถึงภูกระดึงแน่นอนมันมีสองความเห็นแล้วค่ะหนึ่งคืออยากให้มีกระเช้าไฟฟ้ากระเช้าขึ้นภูกระดึง
สโลแกน ทำไม ค่ะ เอาบางคนบอกบางคนบอกไม่อยากอะมันไม่คลาสสิกมันไม่
เออ ใช่
challenge มันไม่ท้าทายความสามารถ
ใช่ นี่แหละอีกหนึ่งความเห็นก็อย่างที่พี่ดาวบอกบางคนบอกไม่ต้องมีอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ดีกว่า
อ่า ค่ะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะรัฐบาลเองเขาก็เดินหน้านะคะในการฟังเสียงทั้งมุมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้งมุมของผู้ประกอบการทั้งมุมของนักท่องเที่ยวสรุปภูกระดึงเนี่ยมันต้องขึ้นรูปแบบไหนได้บ้างกันแน่
คือปกตินะถ้าถ้าคุยกับคนที่เคยไปนะคะเขาบอกว่าจุดปราบเซียนเลยก็คือพวกซัมต่างๆซัมแฮกซัมอะไรอย่างเงี้ยมันคือไฮไลท์อะไปภูกระดึงมันต้องเดินขึ้นอะมันต้องมีลูกหาบบางคนแบกถังแก๊สแบกเตาเตาไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ขึ้น
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ที่นงที่นอนบางคนก็จัดเต็มนะคะคุณผู้ชม
ใช่ เนี่ยคุณมิว
อ่ะนี่ดูภาพบรรยากาศนี้นะคะพี่ๆลูกหาบทั้งหลายตอนนี้คุณผู้ชมคะโครงการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าภูกระดึงเนี่ยเขาก็เดินหน้าเข้าสู่ความชัดเจนนะคะหลังคุยกันมายาวนานกว่าสี่ทศวรรษอันนับตัวเลขก็คือสี่สิบสามปีมาแล้วค่ะแล้วก็มีการเดินหน้าออกแบบยื่น
นี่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 ลูกหาบ
อี ไอ เอ ตั้งเป้าเปิดบริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หวังยกระดับท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะขณะนี้ก็มีแนวสรุปนะคะแนวเส้นทางก่อสร้างเป็นแนว B ระยะระยะทางประมาณ สี่จุดสี่ กิโลเมตร
นี่เหรอ
อ่าแบบนี้เขาออกมาแล้วนะคะตั้งสถานีต้นทางเชิงเขาและปลายทางบนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงใช้ระบบกระเช้าแบบโมโนเคเบิลค่ะจำนวน สามสิบสอง ตู้รองรับตู้ละ แปด คนแล้วก็พร้อมปรับใช้ขนส่งขยะอุปกรณ์ควบคุมไฟฟ้าอ่ะตอนนี้นะความชัดเจนนะคะคาดว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ น่าจะเริ่มเห็นเขาลางหรือสามารถใช้บริการได้แล้วสำหรับกระเช้าไฟฟ้าที่ภูกระดึงนะคะ
เพราะคนไทยต้องการความชัดเจน ฟังนโยบายชัดๆ ประชันวิสัยทัศน์ผู้นำกับเวทีดีเบตอย่างสร้างสรรค์ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางช่อง mono ยี่สิบเก้า และทุกช่องทางออนไลน์ MONONews ข่าวโมโน